สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวดังออนไลน์ News Update ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฉสุดช้ำ แพรวพราววงจรปิดเห็นคาตา ในไลฟ์สดของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เล่าพฤติกรรมของภรรยาตอนที่ตนไม่อยู่บ้านทำลับๆล่อๆคุยโทรศัพท์ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เห็นคาตาในกล้องวงจรปิด ยังคงเป็นประเด็นที่น่าติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับการออกมาโต้กันไปโต้กันมาระหว่างคู่สามีภรรยา แพรวพราวแสงทองกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังรัก 5 ปีร้าวลึก ต่อไม่ติดเมื่อฝ่ายชายโพสต์เศร้า ถูกภรรยาหักหลังนอกใจกับคนใกล้ตัวรู้สึกเหมือนโดนเหยียบหน้า หักหลังจากคนรัก ล่าสุดทั้งคู่สะบั้นรักตัดขาดหลังแฉฝ่ายหญิงมีสัมพันธ์ลับกับมือมิกซ์ของวง แต่ตอนแรกบอกให้ไล่มือมิกซ์ออกจากวงแต่แพรวพราวแสงทองกลับนิ่งเงียบเป็นชั่วโมงไม่ตอบจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นภายหลัง ช่วงบ่ายของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 แพรวพราวแสงทองออกมาไลฟ์พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นยอมรับว่ามีการไปคุยกับคนอื่นจนรู้สึกดีจริงแต่ไม่ได้มีอะไรกันไม่มีอะไรเกินเลยไม่ใช่มือที่3พร้อมตอบกลับฝ่ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าที่ผ่านมาทำผิดอะไรตนก็เป็นฝ่ายง้อสามีไม่เคยมีเวลาให้วันหยุดไม่อยู่บ้านกับลูกกับเมียแถมแฉว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกไปเที่ยวบาร์โฮสยันเช้าอยู่ประจำ ด้านฝ่ายชายเองนั้นก็ได้ออกมาไลฟ์ต่อๆกันได้พูดถึงประเด็นต่างๆพร้อมประกาศลาออกจากวงและขอตัดขาดไม่ยุ่งเกี่ยวกับแสงทองฟินแลนด์ยอมถอยออกมาเองถ้าอยู่แล้วอึดอัด นอกจากนี้ยังมีการแฉพฤติกรรมของแพรวพราวที่เห็นกับตาในกล้องวงจรปิดวันนั้นตนอยู่ต่างจังหวัดเห็นว่าภรรยาคุยโทรศัพท์กับคนอื่นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แต่ฝ่ายหญิงไม่บอกว่าคุยกับใครบอกว่าคุยกับเพื่อนแต่ตอนนั้นรู้อยู่แก่ใจเพราะเห็นเองในกล้องวงจรปิดและฝ่ายหญิงมีพฤติกรรมลับๆล่อๆในห้องโถงพอถามกลับไม่ได้คำตอบอะไรเรื่องที่ผมเจอมันก็ทำให้ผมจากคนเข้มแข็งก็กลายเป็นคนอ่อนแอและหวั่นไหวไม่รู้ตัวผมเจ็บนานไม่ได้เพราะผมมีภาระและค่าใช้จ่ายในความเป็นพ่อแม่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมลูก ดูแลเหมือนเดิมเต็มร้อยถ้าแสงทองฟินแลนด์เดือดร้อนผมก็ยังพร้อมช่วยเดินหน้าต่อไปโปรดเข้าใจและขอโทษทีมงานทุกคนด้วย ความคืบหน้าตำรวจแถลงสิริชัยสารภาพความจริงสุดช็อกน้องนุ่นยังไม่ตายแต่พากลับบ้านไปฆ่า พลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาผบก.พจว.จังหวัดนนทบุรีได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนคดีน้องนุ่นที่หายตัวปริศนาก่อนนายสิริชัยรับสารภาพเป็นคนลงมือฆ่านั้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพถึงวิธีการและขั้นตอนว่า ก่อเหตุลงมืออย่างไรเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเจตนาฆ่าแน่นอนสาเหตุในการทะเลาะคืออาจจะเกิดจากการเมาและมีการพูดถึงแฟนเก่าของสามีทำให้เป็นเหตุในการทำร้ายร่างกายครั้งนี้เบื้องต้นจากภาพวงจรปิดผู้ก่อเหตุให้การว่าน้องนุ่นยังไม่เสียชีวิตแต่มาก่อเหตุที่บ้านมีการทำร้ายร่างกายอีกครั้งโดยใช้วัสดุบางอย่างไปทุบที่ศีรษะพอถึงตอนเช้ารู้ว่าผู้ตายเสียชีวิตก็เอาศพยัดใส่กระเป๋าเดินทางไปที่เกิดเหตุที่จังหวัดปราจีนบุรีและทำการเผาอำพรางศพ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 แรงจูงใจในการฆ่าคิดว่ามาจากแรงหึงหวงบวกกับความเมาอ้างว่าผู้ตายชอบพูดถึงแฟนเก่าทำให้ทะเลาะกันและเบื้องต้น ได้ให้นายสิริชัยขอขมาแม่ผู้ตายแล้วความคืบหน้าล่าสุดเพื่อนสมัยเรียนแฉนิสัยสิริชัยผัวน้องนุ่นโซเชียลสาบสนั่น เดือดปุดทั่วโลกออนไลน์หลังจากที่นายทอยหรือนายสิริชัยสามีน้องนุ่นชลดาหญิงสาววัย 27 ปีที่หายตัวไปอย่างเป็นปริศนากระทั่งนายสิริชัย ผู้เป็นสามีทนการเค้นสอบของตำรวจไม่ได้จึงได้รับสารภาพว่าเป็นผู้ทำร้ายภรรยาจนถึงแก่ชีวิตก่อนจะนำศพไปอำพรางในสวนยาง ล่าสุดในโลกออนไลน์ต่างเข้ามาถล่มเฟซบุ๊กของนายทอยสิริชัยผู้ก่อเหตุซึ่งมีเพื่อนๆทั้งของผู้เสียชีวิตและเพื่อนในโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์และประณามการกระทำอันโหดเหี้ยมนี้ อาทิเช่น ก็ว่าผู้ชายน่าคุ้นๆสรุปเป็นเพื่อนในเฟซโหดเกินคนบ้างก็ว่าเลวคัก สงสารลูกกำลังน่ารักบ้างก็ว่าทำได้ไงวะทอยจิตใจโหดเหี้ยมเลย บ้างก็ว่าทำไปได้ไงวะตีเมียก็เลวพอแล้วยังทำต่อหน้าลูกด้วยทำแล้วจะพูดยังไงก็ได้คนตายพูดไม่ได้แล้วนี่ บ้างเขาบอกว่าสงสารเด็กต้องมามีพ่อแบบนี้จริงๆขอให้วันเกิดทุกปีของเขาต้องจดจำไปตลอดชีวิตว่าคือฆาตกรที่พรากชีวิตแม่ของลูกตัวเองขณะเดียวกันมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งซึ่งระบุว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนของนายสิริชัยเข้ามาแฉพฤติกรรมของนายสิริชัยสมัยเรียนว่าโรคจิตตั้งแต่สมัยเรียน ประถมตอนเรียนด้วยกันไม่คิดเลยว่าจะทำจริงตอนโตน่ะกรีดหน้าตัวเองตอนนั้น ยังติดตาอยู่เลยมีแต่เลือดเปิดคลิปผัวกระทืบน้องนุ่นอย่างบ้าคลั่งริมถนนก่อนฆ่า ตำรวจเปิดคลิปผัวกระทืบน้องนุ่น หลักฐานมัดตัวจนเจ้าตัวยอมเปิดปากรับสารภาพว่าฆ่าอำพรางทั้งที่ก่อนหน้านี้เป็นคนมาแจ้งความกบเกลื่อน 20 กุมภาพันธ์ 2567 จากกรณีการหายตัวไปของนางสาวชลดา มุทุวงศ์อายุ 27 ปี ล่าสุดนายสิริชัย รักทอง อายุ 33 ปี สามีถูกตำรวจเค้นสอบอย่างหนัก จนยอมรับสารภาพว่าได้พลั้งมือฆ่าภรรยาก่อน ขับรถนำศพไปเผาอำพรางคดีที่จังหวัดปราจีนบุรี แล้วเข้าแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ด ว่าภรรยาหายตัวไปเพื่อกบเกลื่อน ล่าสุดมีรายงานว่าการจับกุมตัวนายสิริชัยครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้หลักฐานเป็นภาพวงจรปิด บันทึกภาพขณะนายสิริชัยทำร้ายร่างกายภรรยาอย่างโหดเหี้ยม บริเวณริมถนนทั้งต่อยและเตะเข้าที่ใบหน้าและศีรษะอย่างรุนแรงนานกว่า 10 นาที นอกจากนี้ตำรวจได้บอกว่าพบร่างของภรรยาถูกเผาอยู่ที่สวนป่ายางพารา จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งพิกัดตรงกับสัญญาณ GPS จากมือถือของนางสาวชลดาที่หายไปทำให้นายสิริชัยเปิดปากรับสารภาพในที่สุด